วาฬสีทอง Believer เนี่ยนะครับ หนึ่งตัวนะครับเราจะได้เหรียญ Divine Token แถมสิบเหรียญนะครับสิบ Divine Token ก็ มูลค่ามูลค่าเริ่มต้นของ Divine Token เนี่ยนะครับอยู่ที่ห้าเหรียญเลยนะห้าดอลลาร์นะครับ นั่นหมายความว่าคุณ คุณได้กลับไปห้าสิบดอลลาร์นะครับ เออแบบห้าสิบดอลลาร์ ต่อการซื้อ Divine Token เอ่อ Divine เอ่อ Believer หนึ่งตัวนะครับ ก็ เหตุผลนะครับอีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าสำหรับการเข้า pool อ่าห้า pool นะครับ Divine Pool เนี่ยนะครับตัวเหรียญ Believer นะครับที่ใช้เนี่ยจะถูก burn นะครับถูก burn ทิ้ง นะครับผมยกตัวอย่างว่าเราจะเข้า pool ที่หนึ่งใช่ไหมครับ เราจะต้องไปหาเหรียญ Divine Token มาห้าสิบเหรียญถูกไหมฮะ ทีนี้พอเรากดใช้สิทธิ์เข้า pool นะครับ อ่าเรากดใช้สิทธิ์เข้า pool เหรียญของเหรียญของเรานะครับห้าสิบ Divine Token เนี่ยจะถูกเผานะครับจะถูก burn เนี่ยก็ อ่าหายไปเลยนะครับแต่เราจะได้เราจะได้สิทธิ์เข้า pool ไปตลอดนะครับ ส่วนเข้า pool ที่สองนะครับเราต้องไปหามาเพิ่มอีกห้าสิบถูกไหมครับ อ่าแล้วก็ เข้า pool ที่สองปุ๊บก็ burn อีกนะครับ อ่าดังนั้นเหรียญมันจะมีมูลค่าสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับทุกๆการทุกๆการเผาเผาเหรียญทิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะครับก็แต่ว่าสำหรับ Direct เนี่ย Direct Direct Member นะครับเราแนะนำเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยนะครับก็ก็ได้หนึ่งเหรียญเหมือนเดิมนะครับนะฮะแต่ที่จะให้เฉพาะเฉพาะคนที่ซื้อสิบสอง Believer นะครับ สำหรับเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านะครับ นะแล้วก็ย้อนจ่ายย้อนหลังด้วยนะครับคนที่ซื้อธันวาก็จะให้ตัวละสิบ สิบ Divine Token เช่นกันนะครับ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยว สำหรับ ให้ทุกเดือนไหมเดี๋ยวขอพิจารณาเป็นเดือนๆไปนะครับนะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นเนี้ยนะครับสิบ สิบ Divine Token นะครับต่อหนึ่งอ่า Believer ครับผม <coughs> ครับก็ ก็มาแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวเรื่องนี้ครับนะใครมีคำถามเพิ่มเติมถามได้เลยครับ
ว้าว โชคดีนะคะ เย้ไหมคะพวกเราหนึ่งต่อสิบนะคะ ใครเป็นเจ้าของแม่วานหนึ่งต่อสิบก็คือแถมให้
เย
สุดย้อดเลยค่ะ โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยข่าวดีไหมคะทุกคน เปิดไมค์ได้ค่ะ
ดีมากค่ะดีมากค่ะ
ข่าวดี
ดีมาก
ค่ะ
ถามบล็อก
อ่า
อ่าใครมีจะถามอะไรเชิญเลยค่ะ
แล้ว
ได้ยินจากปากบอสเลยค่ะเชิญค่ะ
หมายถึงแม่วานสีทองใช่ไหมคะ
หลังคำถามในใจเรียบร้อยแล้วค่ะว่าย้อนหลังไหมก็ตอบเรียบร้อยโอเคย้อนหลัง
หมายถึงสีทองใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมอันสีทองครับแล้วก็เหรียญ Divine Token จะถูกสร้างวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ อ่าก็จะเป็นวันแรกที่เราได้ใช้เหรียญกัน
ตัวละเท่าไหร่ วานสีทองตัวเท่าไหร่คะ
วาฬสีทองตัวละยี่สิบ ยี่สิบดอลลาร์นะครับก็จะได้ Divine Token แถมไปเลยสิบเหรียญ สิบเหรียญก็จะมีมูลค่าถึงห้าสิบดอลลาร์ครับก็เหมือนเราได้กำไร กำไรละสามสิบดอลลาร์เนาะครับ
ยี่สิบเหรียญใช่ไหมคะ สิบ
อ่าซื้อแม่วานสีทองเนี่ย
ประมาณประมาณเจ็ดร้อยหกร้อยกว่าเจ็ดร้อย
ใช้ อ่าใช่ครับผมใช้ใช้ยี่สิบดอลลาร์ซื้อครับ ยู เอส ดี ที แล้วก็ แล้วเราก็แถมให้สิบ Divine Token ครับ
ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ
อ่าเดือนนี้ครับก็เดือนหน้าด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดือนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิจารณาไปเป็นเดือนๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเพราะเหรียญเรามีจำกัดเนาะเรามีส่วนที่แบ่งได้อยู่สาม
พัน
สองแสน เอ่อสองแสนแปดนะครับที่เรามีส่วนที่จะแบ่งได้นะครับ ครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้ใครจะพูดก่อนไหมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่แอด
อ่าเชิญพี่แอดเลยค่ะเชิญพี่แอดก่อนเลยค่ะ
โอเคโอเค โอเคพี่แอดถามนะคะโอเคค่ะสวัสดีน้องแบงค์เออพี่แอดถามในส่วนของที่
ครับ
เออเราครอบครอง Device Token นะคะเพื่อ pool แต่ละ pool นะคะเอางานจริงของเราก็คือถ้าเราจะต้องไปที่ rank หกได้อะนะคะเราจะต้องมีคุณสมบัติในการสะสมอ่าห้าสิบโทเค็นถูกไหมคะที่ตามรายละเอียดที่น้องอธิบายก็คือเมื่อพี่แอดเข้าไปอยู่ใน rank หกได้แล้วนะคะห้าสิบโทเค็นนี้จะถูก burn ไปเลยคำว่า burn นี่ก็คือมัน burn ออกจากพี่แอดแต่ยังกลับไปที่ส่วนกลางพี่เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ไม่ไม่ครับผมไม่กลับส่วนกลางครับ burn ก็คือ burn ทิ้งเลยครับ
อ๋อแสดงว่าในสองล้านแปดคือถ้า burn ก็คือทิ้งก็คือหมดไปถูกไหม
ดีมากๆค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ๋อแสดงว่า
ถูกต้องครับ
เอาแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเหรียญมันหมดไปแล้วมันมันก็ไม่ถึงสองล้านแปดแล้วทีนี้อนาคตข้างหน้าคือคือใครซื้อใครใครหาได้ยังไง
ก็มันมันจะมีสองกรณีครับกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่อยากจะเข้า pool นะครับก็เก็บสะสมไว้ขายสำหรับคนที่อยากจะเข้า pool นะครับแต่เมื่อการมีการเกิดอ่าเมื่อมีเมื่อมีการเข้า
อ๋อ
pool หนึ่งครั้งเนี่ยก็เหรียญเหรียญที่คนที่จะเข้าไปก็ อ่าถูกถูกเผาถูกเผาทิ้งเลย
ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวทำความความเข้าใจกับคำว่า
นะครับ
pool นิดนึงคำว่าเข้า pool ก็คือการขึ้นไปที่ rank หก rank แปด rank สิบประมาณนี้ไหมคะความหมายมันอย่างนี้ไหม
อ่าใช่ครับผมก็คือก็คือแบบเดิมเลยพี่ที่เราคุยกันที่ผ่านมาเนาะอ่า rank หก rank หกมีห้าสิบ Divine Token อ่า แล้วก็ถ้าเราจะเข้า pool เราจะ
rank แปดมีร้อยค่ะ
อ่า rank แปดมีร้อยนะครับ
ค่ะ
อ่าสองร้อยห้าสิบ rank rank สิบห้าร้อยพันอย่างเงี้ยครับที่ที่เราคุยตอนนั้นแต่ว่าอ่า
อืม
ทีมออกแบบครับทีม dev เขาบอกว่าต้องต้องใช้ระบบเผาเหรียญ ครับ
ต้องเผาทิ้งอ่ะโอเคอย่างนั้นความหมายก็คือว่าเมื่อเมื่อมีใครจะไปที่ rank หกเขาจะต้องมีห้าสิบแสดงไว้ในระบบนะคะแล้วก็จะถือว่าคุณผ่านคุณสมบัติหลังจากนั้นห้าสิบก็ถูก burn ไปพอ burn ไปปุ๊บคุณสมบัติของเขาก็ยังได้รับผลตอบแทนใน rank หก rank เจ็ดมาจนกระทั่งมาถึงแปด แปดเนี่ยเขาจะผ่านคุณสมบัติไปได้เขาก็ต้องหาให้มีหนึ่งร้อยโทเก้นเรื่อยไล่ไปจนถึงค่ะสิบถึงสิบเอ็ดสิบสองประมาณนั้นเพราะนั้นเหรียญมันจะถูก burn ไปจนหมดสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคต ตอนนี้เข้าใจแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าสรุปก็คือว่าเหรียญ
ครับ
Device Token ที่เราจะได้กันตอนนี้โปรโมชั่นออกมาแล้วนะคะ ใครซื้อแม่ปลาวาฬทองก็คือเอ่อได้แถมสิบเหรียญนะคะ ส่วนใครแนะนำใครก็ยังเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแม่เข้าใจถูกต้องทั้งหมดนะคะน้อง โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถูกต้องครับผมครับเย
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าบอสคะวันวันนั้นมีคำถามกันว่าอ่าเอาฟังนะคะ ทุกคนที่ที่ถกกันวันนั้นว่า ระหว่างอ่าคุณขึ้น rank หกแล้วมีห้าสิบเหรียญแล้ว ถ้าขึ้น rank แปดเนี่ย คุณต้องไปหามาอีกห้าสิบเหรียญหรือว่าหามาอีกร้อยเหรียญอ่าเนี่ยฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเชิญบอสค่ะ
ไปหามาให้อีกอีกห้าสิบครับ
โอเคก็คือหาส่วนต่างมานะคะ
ใช่ครับผมก็จะการเข้าพูจะมีการกดกดใช้สิทธิ์ครับจะมีปุ่มให้กดเข้า กดใช้สิทธิ์พอกดพอเรากดปุ๊บเหรียญที่อยู่ใน ไอ ดี เราอะครับก็จะถูก burn ถูก burn ทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเข้า pool ก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ครับเก็บเหรียญไว้ให้ไว้ขายสำหรับคนที่ อยากจะเข้าแต่เขาไม่มีเหรียญอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าโอเค อย่างนั้นอย่างนั้นพี่แอดถามต่อนิดนึงว่า สมมุติว่าเข้าไปที่ rank หกแล้วนะคะ มีห้าสิบโทเค็นแล้ว แล้วก็ห้าสิบนี้ถูก burn ไปแล้ว แต่ว่า report มันยังโชว์อยู่ว่าพี่แอดเคยมีห้าสิบเพราะฉะนั้นพอจะไปที่
ครับ
rank แปดนี่ก็คือหาเพิ่มอีกแค่ห้าสิบ เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ถูกครับผม ใช่ครับ
อ่าโอเค เสร็จแล้ว พอมันเป็นร้อยแล้วเนี่ยมันก็ถูก burn อีก แต่ว่า report มันเก็บไว้ให้อยู่ว่าพี่แอดเคยมีร้อยเพราะฉะนั้นพอจะไปที่ rank ที่สิบก็คือหาเพิ่มอีกร้อยห้าสิบ หลักการประมาณนี้นะคะโอเคโอเคงั้นเข้าใจแล้วเพราะว่าสุดท้ายก็จะไปอยู่ที่หาเพิ่มมาจนถึง
ใช่ครับผม ใช่
rank สิบสองให้ครบหนึ่งพันก็คือผ่านคุณสมบัติเข้า pool ไปตามนี้เนาะโอเคเข้าใจตรงกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะเชิญไม้ต่อไปค่ะ
สอบถามหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ว่าเหรียญดีไว้เนี่ย
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ถามก่อนนะครับ คือเหรียญดีไว้เนี่ย จะมีมูลค่าให้ซื้อขายได้เมื่อไหร่ครับผม
ก็ ที่จริงอ่ะซื้อขายกันเองได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวระบบระบบจะเปิด อ่าระบบแลกเปลี่ยนให้ภายในของเราอะครับในในใน ดี แอป ของเราเนาะ นะครับราคาขั้นต่ำก็ห้า ห้าดอลลาร์ครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักสักหน่อยครับในการที่สร้างระบบ ซื้อขายภายในครับ
ไม่ต้องรอให้เหรียญหมดก่อนนะครับ
ก็คือตั้ง เอ่อไม่ไม่ต้องครับผม แต่อาจอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ครับอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าการเขียนระบบเทรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ
แต่สามารถซื้อขายปากเปล่ากันเอง
ครับที่
หมายถึงว่าโอนให้กันแล้วก็เออโอนเงินให้กันต่างหากไม่เกี่ยวกันในระบบได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะบอส
ได้เลยครับผมเพราะว่าเหรียญเหรียญเป็นเหรียญปกติอะครับเป็นเหมือนมันอยู่บน บี เอ็น บี Smart Chain เราสามารถที่จะโอนไปให้เพื่อนให้ใครก็ได้ครับเราก็สามารถที่จะซื้อกันปากเปล่าได้ครับดีลส่วนตัวได้ครับผม
โอเคค่ะ อ่า เมื่อกี้ใครเปิดไมค์ถามคะเชิญค่ะ ผู้หญิงพี่สายชนใช่ไหมคะ
ค่ะพี่น้อยพี่น้อยค่ะ
อ๋อเชิญค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะบอสอ่าเมื่อคืนมีวานทองมาต่อพี่ซ้ายขวาเนาะมัน
ครับ ครับผม
รหัสอะไรนั่นก็เป็น rank สองถูกต้องไหมคะทีนี้ระบบมันเตือนว่าให้
อ่า
up rank ก่อนวันที่ห้า กุมภาสองพันห้าร้อยเนี่ยค่ะสองหกเนี่ยค่ะก็เลยงงว่าเอ๊ะอ่าระบบไม่ได้ตั้งถึงอีกสิบห้าวันเหรอคะยังไงค่ะถ้างั้นก็หมดเขต
อ๋อตอนนี้เขา ตอนนี้ตอนนี้ dev เขากำลังเขียนตรงนี้อยู่ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อค่ะก็ก็เลยกลัวพลาดค่ะตรงเนี้ยค่ะเพราะว่ามันไว้แค่วันเดียวเองอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อยังยังครับผมยังครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญไมค์ต่อไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะบอสคะแล้วรายได้อะค่ะรายได้ที่ว่า ตัวของ แม่วานเดือนธันวานะคะ ก็พอถึงครบสี่สิบห้าวันสมมุติเป็นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ครับ
กุมภาใช่ไหมคะรายได้ก็จะได้ตามเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ได้ตามปกติใช่ไหมคะในส่วนแถมก็แถมไปทุกเดือนไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมค่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะมีอีกไหมคะ
โอเค
เชิญค่ะ มีไหมคะ มีคำถามอีกไหมคะ แสดงว่าเข้าใจกันหมดแล้วเนาะ ถ้างั้น ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเราก็คุยกันช่วงประชุมตลอดค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีที่บอสมาแจ้งพวกเราก่อนนะคะ ทุกคนก็ได้รับฟังพร้อมกันนะคะ ใครซื้อแม่วานหรือซื้อหนึ่ง Believer แถม ดี ไว Token หรือเหรียญ AirDrop หนึ่งต่อสิบนะคะ หนึ่งต่อสิบ ย้อนหลังให้เลย ย้อนหลังเดือนธันวาคุณซื้อเท่าไหร่ ย้อนหลังให้ แล้วก็เดือนนี้ แล้วก็เดือนหน้า เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเดือนนี้ให้จบก่อนนะคะ เดือนนี้ก็เหลืออยู่แค่อีกห้าวันแค่นั้นเองนะคะ อย่าช้าค่ะทุกท่านคะ เป็นข่าวดีที่สุด คุณจ่ายไปยี่สิบเหรียญ คุณได้เข้า สมมติว่ายี่สิบเหรียญหนึ่ง หนึ่งตัวใช่ไหมคะ คุณได้กลับมาอีกสิบเหรียญ สิบเหรียญนั้นมีค่าห้าสิบเหรียญ อ่า ยังไงคุณก็กำไรค่ะ โคตรกำไร กำไรเท่าตัว กำไรร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำค่ะ อันนี้หักต้นทุนออกประมาณนี้นะคะ แต่ราคาเหรียญมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ได้นับแค่ ไม่ได้เริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้เริ่มจากที่ห้าดอลลาร์เลยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ เชิญเปิดไมค์ค่ะ สบายๆค่ะ ไม่ต้องเครียดค่ะ
อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งค่ะแล้วจะจะให้เข้ากระเป๋าเราเนี่ยวันที่สิบสี่กุมภานี้ใช่ไหมคะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้ครับก็สร้างเหรียญนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักวันสองวันในการทยอย โอนโอนโอนย้อนหลังครับ โอนย้อนหลังเนาะก่อนนะครับแล้วก็แต่ว่า ระบบที่จะเป็น auto เนี่ยก็ก็ใช้เวลาไม่นานครับวันสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับ ซื้อปุ๊บเงินซื้อปุ๊บอ่าซื้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Believer หนึ่งตัวปุ๊บเหรียญเข้าเลยสิบ อ่าสิบสิบสิบ Divine Token อย่างเงี้ยเป็นอัตโนมัติครับเป็น smart contract เช่นกันครับผม
เขียนไปอยู่ในนั้นแล้วใช่ไหมคะว่าสั่งจ่ายยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม โอเคครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
บอสคะ อ่าในการซื้อแม่วานสีทองยี่สิบดอลลาร์นะคะ เราจะใช้รหัสเดียวเอ่อซื้อทุกเดือนทุกเดือนได้ไหมคะ หรือว่ารหัสที่หนึ่งซื้อเดือนนี้ รหัสที่สองซื้อเดือนนี้ ในในที่เราสมัครวานสีน้ำเงินนะคะ
ใช้รหัสเดียวได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนรหัสก็ได้ครับ
อ๋อ มันจะแยกเป็นคนละเดือนละเดือนใช่ไหมคะกลุ่ม
อ่ามันมันแยกคนละใบอยู่แล้วครับผมแยก เอ็น เอฟ ที แต่ละแต่ละแต่ละใบแต่ละใบอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ แล้วถ้าถ้าเราซื้อใบที่หนึ่ง หนึ่งกระเป๋าและใบที่สองกระเป๋าที่สองอย่างเงี้ยเราจะไปรวมกันได้ไหมคะ
อ่ารวมได้ครับ รวมได้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ ไม่ต่อไปเลยค่ะ มีไหมคะ มีไหมเอ่ย อยากให้ถามเยอะๆค่ะ ถ้าไม่ถามเยอะบอสจะได้ นะคะ บอสจะได้ทำธุระค่ะ ทำงานต่อ
ค่ะค่ะขออนุญาตนิดนึงสมมุติว่าเดือนเนี้ยมันได้เท่าเดือนที่แล้วอะค่ะ อ่าสมมุติว่าเดือนเดือนเดือนนี้มันก็ได้พันยี่สิบสี่อีกสมมุตินะคะ แล้วไอ้จำนวนวานเดือนนี้ลูกวานนะคะมันจะเพิ่ม จากสามพันสี่ไหมคะ
เออมันก็ลงไปเท่ากันครับ
อ๋อเท่ากัน
ครับแต่ว่าแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่า อ่าทางระบบอะเขาเราไปสังเกตดูนะครับมันจะมี บี เอ็น บี นะครับถ้าระบบ ถ้าถ้า บี เอ็น บี ไม่พอเนี่ยอ่าตัว Smart Contract มันจะไปดึง ยู เอส ดี ที มามามา swap เป็น บี เอ็น บี ให้ให้วานสีทองใช้ใช้ซื้อใช้ up rank เนี่ยครับ ก็อาจจะไม่เป๊ะ
อ๋อมันก็จะลด มันก็จะลดลงนิดนึง
ครับ ใช่ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้ลูกวานที่ไปทำมาหากินน่ะ มันจะกลับมาให้แม่มันเดือนนี้เดือน ตอนนี้ทำเดือนกุมภาเนี่ย เอ่อรายได้จากกุมภาซึ่งลูกวานไปทำงานอยู่อ่ะ จะย้อนมาให้แม่ ตอนไหนคะ
ก็สี่สิบห้าวันนะครับนับจากวันที่ลงวันแรก
อ๋อค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้าวันปุ๊บเสร็จแล้วก็จะเป็นสิบห้าวันสิบห้าวันสิบห้าวัน ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอขออีกคำถามนะครับบอสสวัสดีครับบอสเนี่ยครับ
ครับ
เป็นอย่างอย่างนี้ กรณีที่ วาน สีทองตัวห้าเหรียญของเรานี่ ยังยังลงไม่ครบเนาะ แต่ระยะเวลาพอครบ ของวันที่สิบกุมภาเนี่ย จะเป็นวานทองตัวตัวใหม่เนาะ
ครับ
จะมาจะมาสมทบกันเพิ่มขึ้นใช่ไหมดี
ใช่ครับผม หมายถึงยอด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 เงินที่
แสดงว่า
อ่ายอดเงินที่ที่เปิดวานวานทองนะครับ
ใช่ครับ
ครับก็จะดึงมารวมกันครับ
ดึงมารวมกันเป็นยอดเดียว
ใช่ครับ
ปล่อยต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็นการปล่อยต่อไม่ไม่มีการไม่มีเว้นวรรคไม่มีแคปเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับแล้ว
ถ้าถ้าเดือนนี้ใช้ไม่หมด เอาเดือนหน้ามาทบเลยครับแล้วก็ใช้ก็หารคูณได้ห้าเปอร์เซ็นต์
เพิ่มเพิ่มยอดเพิ่มยอดก็คือหมายถึงว่ายอดเก่าของเดือนที่แล้วสมมติเหลืออยู่ห้าร้อยเหรียญก็สมทบกับยอดใหม่ก็ปล่อยต่อเลย
ครับ ใช่ครับผม
ไม่มีการพัก โอเค ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่
ค่ะไมค์ต่อไปมีไหมคะ เชิญค่ะอ๋อก็เป็นข่าวดีเพราะว่าเดือนที่แล้วนี่ยังปล่อยไม่หมดนะคะ ยังมีอีก อีกอีกอีกตอนแรกกะว่าจะห้าวันไม่ถึงห้าวัน
ค่ะอันนี้ อันนี้
ถามครับ
อ่ะมันเลยห้าวันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะอันนี้อันนี้พี่แอดถามแบบขำๆนะคะเขานะ
ครับ
พี่แอดถามน้องแบงค์แบบขำๆนะคะว่าเอ่อลูกวาฬประจำเดือนมกราคมอะค่ะ เวลาที่ปล่อยลูกวาฬออกมาแล้วเนี่ย เอ่อรูปร่างเหมือนเดิมไหมคะ หรือว่ามันเปลี่ยนไปเหมือนแม่วาฬนะคะ อันนี้ถามแบบขำๆนะคะ
อ๋อรูปร่างก็เหมือนเดิมครับถ้าถ้าถ้าดูในผังนะ
อ๋อเหมือนเดิมนะโอเคอย่างนั้นเราก็ไม่ทราบหรอกว่าลูกวาฬที่ลงมานี่มันเดือนไหนเป็นเดือนไหนถือเป็นถือเป็นลูกวาฬทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ใช่ครับผม ครับ
โอ้สวัสดีครับผมคนใหม่เนาะก็คืออยากจะสอบถามว่า
ครับ
เอ่อในการที่เราซื้อวาฬสีทองนั่นก็คือ เอ็น เอฟ ที ตัวละยี่สิบดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วมันจะทำงานลักษณะอย่างไรนะครับในแต่ละเดือนครับ
อ่า รายได้ของของของอ่ารายได้ของมันนะครับก็จะอ่าไอ้ที่เรายี่สิบเหรียญที่เราซื้อไปเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งไปให้ Device Mode ใช้งาน เอาไปเปิดลูกวาฬตัวละห้าเหรียญห้าเหรียญนะครับ ส่วนรายได้ของวาฬสีทองที่เกิดขึ้นในแต่แต่ละตัวนะครับก็จะถูกก็จะย้อนกลับมาหาเจ้าของก็คือ Device Mode ครับ Device Mode ก็จะแบ่งไปสี่สิบเก้าเอามาใช้เปิดต่อนะครับไปสิบห้าไปที่อ่า Device Pool ห้า Pool แล้วก็แล้วก็สามสิบหก ก็จะถูกกระจายมาที่เจ้าของ ก็ของ วาฬสีทองเนี่ยครับยี่สิบเหรียญเนี่ยนะครับทีละอ่าทีละ step step นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา อ่าพูดเรื่อง Device Mode ให้ฟังแบบละเอียดครับแบบมีสไลด์แบบมีรูปให้ดูครับเนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นช่วงเอาบ่ายสองครึ่งแล้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงรายละเอียดให้ฟังครับ
ครับแล้วแล้วเราต้องซื้อทุกเดือนไหมครับหรือว่าเดือนไหนเราไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมเป็นไรครับอยู่ที่ตามกำลังเราอะครับ อ่า แต่ถ้าเราซื้อ อ่าลูกวาฬไอวานวาน เอฟ ที อ่ะนะครับวาฬที่สิบเหรียญเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนแบ่งส่วนแบ่งในแต่ละเดือนก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราซื้อได้ทุกทุกเดือนก็ดีนะครับเราจะได้ เราจะได้กินเต็มก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จากรายได้ของวาฬสีทองนะครับ
ขอบคุณครับ จะศึกษาครับ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้บ่ายสองครึ่งเดี๋ยวมาพบกับบอสแบงค์อีกทีหนึ่งนะคะ จะมาคุยเรื่อง Device Mode อีกทีหนึ่งอ่าเชิญไมค์ต่อไปค่ะ มีไหมคะ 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 โอเค ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ ค่ะ
ครับ ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าฟังประชุมนะครับวันนี้เนาะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผมยุ่งนะครับ
ครับขอ อนุญาต
ครับ
ปรึกษาหนึ่งบอยครับ กรณีที่ ที่ว่าเราปล่อยวันละห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมเช็คดูแล้วยอดนี้มีแค่พันตัวนี้เรายังปล่อย ลงไม่ทั่วถึงผมว่าถ้าเพิ่ม เป็นสักหกเปอร์เซ็นต์นี้ทาง smart contract เราแก้ไขได้ไหมครับ
เอ่อเราแก้ smart contract ไม่ได้ครับผม
ตัวนี้คำสั่งคำสั่งเรานี่คือเรา ปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ เราก็ระบุไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดนะครับ
ครับครับ
แต่อย่างอย่างเหรียญ Device Token เนี่ยที่เราที่เราเล่นได้อยู่เนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างถ้าสร้างแล้วปุ๊บก็เราก็ กลไกมันก็จะ ถ้าลงถ้าลงเป็น ลงบล็อกเชนแล้วมันก็จะแก้ไขไม่ได้แล้วครับ อ่าเราก็เลย รีบรีบรีบตัดสินใจนะครับรีบปรึกษาว่า อ่า แจกสิบโทเค็นเนี่ยนะครับเนี่ยเลยได้เลยได้เรื่องนี้มาครับเป็นเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะ ครับ
ค่ะ ใครมีคำถามอีกไหมคะ เปิดไมค์ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มาพบกับบอสใหม่บ่ายโมงเออบ่ายสองโมงครึ่งเช่นเคยนะคะ แล้วก็ค่ำนี้ก็เป็นวาไรตี้เช่นเคยนะคะ มีไหมเอ่ย นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สองครึ่ง
มีครับมีครับมีครับ
สาม
ขออนุญาตถาม
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
การที่จะแนะนำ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 คนอะ แนะนำถึงหนึ่งสมัครสมัครหนึ่งรหัสอะ ก็จะได้หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับตอนนี้ เราจะให้
อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งต่อ ครับอันนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมครับ
เราจะให้ย้อนหลังหรือเปล่าครับ
ให้ให้ย้อนหลังครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
มีไหมเอ่ย มีอีกไหมคะคำถามมีอีกไหมคะ เชิญเปิดไมค์ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ โอ้โห นานๆบอสมาทีนี่คำถามรัวๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นข่าวดีจริงๆค่ะ ที่ทุกท่านได้มาฟังพร้อมๆกันเลย เจ็ดร้อยสิบท่านค่ะ วันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ <laughs> เชิญค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ อ่า น่าไม่น่าจะมีแล้วเนาะ ค่ะ